สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เรามา มาดูหมอลำกันนะครับผม ก็หาของกินก่อน ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้คิดไม่ออก ได้ยัง ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้ได้อะไร
นี่เยอะแยะเลย
โอเคเห็นพี่ต้อมอยู่เดี๋ยวเดินก่อนโอเคโอเค หาข้าวโป่งก่อน ครับ ตอนนี้กำลังเดินหาของกินอยู่นะครับว่าจะกินอะไรดี ของกินเยอะแยะเลย กินอะไรดีวันนี้ คิดไม่ออกเลย ก็ มาเดินเที่ยวกันนะครับผมแล้วก็มาดูหมอลำกัน วันนี้ก็คนเขาเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ คนนี้หล่อมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับไม่เจอหน้าเจอตาเลย ได้ของกินยัง
มาดูครับมาดู
โอเคโอเคไปเดินก่อนแล้วนึง
โอเคครับ
โอเคไป ครับก็อันนี้ก็มาดู เผื่อจะมีอะไรกินแต่ข้าวโป่งอยู่ไหนวะ เดินหาข้าวโป่งนะครับตอนนี้ก็มีแต่แมงนะครับข้าวโป่งไม่มีมีแต่แมง ก็เดินหาข้าวโป่งนะครับแต่สังเกตเห็นไหมรอบๆข้างนะครับของกินเยอะมากเลย แต่ไม่รู้จะเสียตังค์หรือเปล่านะ มีส้มด้วย เออ โอ้ของกินเยอะแยะเลยครับเนี่ยแต่ละอย่าง
นะคะวันนี้เราจะไม่กิน
เราต้องเดินเข้าไปดูก่อนนะว่า ข้างในเขาจัดอะไรกันยังไงนะครับพอถูกใจแล้วค่อย
เรียบร้อยใครที่
เข้าไปดูนะครับผม
ยกมือแล้วพูดคำว่าและจะสอน โอเคไหมเข้าใจไหมเข้าใจนะอยากที่หนึ่งรอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกนมให้กับแม่ๆทานกันโดยการแข่งขันดูดนมจากกล่อง
น่าจะโอเคนะ
ดื่มหมดคนแรกยกมือขึ้นแล้วพูดคำว่าแลตซอยใครที่ยกมือดูดหมดคนแรกแล้วพูดคำว่าแลตซอยถือว่าเป็นผู้ชนะได้รับ
อันนี้
gift set จากทางผู้บริหารของเราไป โอเคเข้าใจพร้อมนะคะเดี๋ยวหนูอาแจกอุปกรณ์
เขาเข้ากี่โมงนะฮะ
อ่ะอย่าพึ่งนะคะต้องรอหนูนับหนึ่งสองสามก่อนนะ
วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม
มาจากไหนกันเอ่ยแม่แม่มาจากไหนกันคะจากสูงเนินบ้านอยู่แถวนี้เลยกะว่าจะอยู่ถึงเช้ากันไหม
เพื่อนๆก็มากันเยอะ อ๋อ อ๋อครับ
พี่กับน้องอ๋ออีกท่านหนึ่ง สามคนพี่น้องเออน่ารักนะอ่ะโอเคค่ะอย่าเพิ่งนะอ่ะปีนะหายไปแล้วประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ปรับตกนะปรับตกนะโอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวหมดกล่องแล้วให้ยกมือขึ้นแล้วพูดคำว่าแลตตอนดังๆนะคะเพื่อเป็นการตัดสินว่าคุณเป็นนะอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ
ถามก่อนว่าค่าบัตรเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ต้องทำยังไงครับเนี่ย อันนี้ต้องทำยังไง
เย้ เราได้ผู้ชนะแล้วขออนุญาตตรวจสอบหมดจริงๆด้วยเป็นไงคะแลตตอยงาดำอร่อยมากนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นค่ะนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารของเราคุณปีชาพี่นิดหัวหน้าคลังสินค้าจังหวัดนครราชสีมาค่ะบริษัทแลตตอยมอบเล
อ๋อ อ๋อ ไปติดต่อตรงนี้หรือเปล่าฮะ
ยนะคะตรงเป็น
โอเคขอบคุณครับ
gift set สวยๆจากแลตตอยนะคะเรียนเชิญค่ะแล้วก็อีกสองท่านนะคะไม่ต้องเสียใจเรามีเสื้อยืดสวยๆจากแลตตอยนะคะ มอบให้เช่นเดียวกันนะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะคุณแม่คุณแม่หนูถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแบบสวยๆก่อนนะคะเรียนเชิญผู้บริหารด้านนี้ค่ะ
ก็มีโปรโมชั่นอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับที่นี่
โอเครอแป๊บหนึ่งนะลูก
อันนี้ อันนี้ซื้อซื้อใช่ปะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสามพี่น้องมาก
ซื้อแล้วก็แลกเข้าไป อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
แต่เขาแต้มให้อยู่อันนี้มันมัน
ติดเป็นอะไรก็สามารถลดราคา
ดี
แล้วเอาบัตรที่นี้บัตรแต้มที่ไหนอ่ะ
นะคะภายในนี้นะคะขอบคุณแม่มากๆขอบคุณมากค่ะนะคะและนี่คือกิจกรรมดีๆค่ะจากผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนใจดีของเราภายในงานนะคะหมอลำไอดอลของเรานะคะจากและตะซอยนะคะอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมจากและตะซอย
อ๋อ ตรงไหน อ๋อโอเคขอบคุณครับ ก็
สามารถมาต่อแถวนะคะปั๊มได้เลยนะ ถ้าไม่ครบนี่ถือว่าสละสิทธิ์เวลาจับมาเป็นชื่อท่านนะคะ
ขอใบหนึ่งครับ
เดี๋ยวต่อไปค่ะเราปุ๊บไปกันที่ยำยำค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้ยำยำก็นำกองทัพของ
โอเคไปตามบูธนะครับ พี่
ใบ
ยำยำหลากหลายรสชาติ
ได้ยัง
เขียนได้เลยเนาะ
ค่ะนะคะ มาให้กับทุกท่านได้ชิมกันนะคะเรียกได้ว่า
ใช่ครับชื่อนามสกุลชัดๆนะแล้วก็เบอร์โทร
แหมครับผม
มากกว่าสิบรสชาติด้วยกันนะคะยำยำรสนี้
เสร็จแล้วไปตามบูธสามบูธให้เขาแต้มให้เขาจะให้บัตรเข้างานมา
อ๋อ โอเคครับผม
อันนี้เผื่อจับทีวีขึ้นมาเป็นชื่อคุณพี่คุณพี่ได้เลย
วันนี้ยำยำของเราค่ะมีกิจกรรมสุดพิเศษนะคะ
โอเคครับผม
ที่อยากจะมอบให้กับชาวโคราชและอำเภอสูงเนินจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านค่ะได้ร่วมสนุกกันภายในงานวันนี้ด้วยนะคะ
วิ่งได้ยังครับ ร่วมสนุกกันไหม
เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ว่าจะไว้ทำอาหารก็ดีนะคะ
เข้างานฟรีแถมลุ้นรางวัลด้วยนะ
หรือใครที่บอกว่าเป็นคนแบบว่าชอบซื้อตุนไว้เวลาแบบว่าช่วงสิ้นเดือนอ่าหรือว่าช่วงหวยออกอันนี้แนะนำเลยนะคะ
เขียนเสร็จแล้วสแตมป์ครบแล้วไปหย่อนของด้านหน้านะ
วันนี้จัดโปรโมชั่นค่ะนะคะหนึ่งห่อเราจำหน่ายกันอยู่ที่ห่อละห้าบาทจากปกติจะอยู่ที่ห่อละแปดบาทถ้าเป็นร้าน
คุณพี่ไปตามบูธได้เลยนะและตาซอยบูธที่หนึ่งยามบูธที่สอง
ค้าทั่วไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
อ่าเขาจะ
ต้อง
ที่สำคัญในนี้ก็มีมากกว่าสิบรสชาติให้
แต้มให้เขาจะให้บัตรเข้างานมาอ่า
ต้องต้องสามอันใช่ไหม
กับทุกท่านได้เลือกทานกัน
ได้จะเป็นตามตัวอย่างอย่างนี้เลย
ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเค
ใช่
ใครที่เป็นคนชอบซื้อตุนนะคะ
ครับผม
วันนี้เขามีขายแบบคารสชาติในขนาดกล่องด้วยนั่นหมายความว่าหนึ่งลังท่านจะได้ประมาณยี่สิบสี่ถุงยี่สิบสี่ห่อห่อประมาณนี้ใช่ไหมคะท่านก็สามารถคละรสชาติได้
นี่แหละครับเราต้องมาสแตมป์ก่อนนะครับ ปั๊มตรงไหนตรงนี้ครับเนี่ย
ว่าจะทานรสชาติอะไร แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะจากทาง
ปั๊มให้หน่อยปั๊มให้หน่อยครับ
เรานะคะเป็นการกดไลค์กดแชร์แฟนเพจค่ะนะคะแล้วก็โพสต์รูปลงเฟซบุ๊กติดแฮชแท็กนะคะกดแฟนเพจให้คนที่เป็นแบบ
ปั๊มให้หน่อยครับเนี่ยก็คือให้ปั๊ม โอเคจ้ะ
I love ยำยำนะคะแล้วก็
เรามาปั๊มได้เลยนะครับเราต้องปั๊มก่อนนะครับเราต้องปั๊มเบอร์ก่อนจากร้านค้านะครับ
เอาแฟนเพจที่ท่านกดเรียบร้อยเอารูปที่ท่านถ่ายติดบูธกิจกรรมของยำยำภายในงานนี้ค่ะนะคะโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่งเป็นสาธารณะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะโชว์ให้ทีมงานของเราเห็นค่ะ
แล้วเราค่อยเป็นบัตรเข้าไปฟรีนะครับผม อ่ะเข้าแถวก่อนนะครับ
ก็จะได้จับเป็นส่วนของไข่ปลาไข่ปลาใหญ่ขนาดไหนไม่รู้ต้องมาจับดูแต่รางวัลใหญ่เป็นกลมตั้งโต๊ะตัวใหญ่มากๆนะคะ
เราต้องปั๊มก่อนนะครับต้องปั๊มก่อนเข้าฟรีนะครับ ปั๊มต้องปั๊มสามอันนะครับ สองสามอันนะครับผมเอา
ตอนนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตค่ะยื่นไมค์ให้กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านรสชาติของยำยำก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าจะให้ดิฉันพูดคงไม่หมดแน่นอนเพราะว่ารสชาติของเขามีเยอะมากๆค่ะ
มาเข้าแถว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 
เพราะฉะนั้นค่ะขออนุญาตยื่นไมค์ให้กับทางยำยำ
ท่านรองผู้กำกับการ
มานะครับเพื่อนๆการแสดงจะเริ่มแล
ตำรวจภูธรน้ครราชสีมา
วสวัสดีจ้า
พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน
พี่คนสวย จองที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ที่จาก กราบขอบพระคุณ หน่วยงานราชการทุกภาคส่วน
โอ้ อาวุธอาวุธครบเลยดิ
วันนี้ที่ให้เกียรติให้โอกาสครับ
ทุกคน
ในการจัดกิจกรรมดีๆของทางเวิร์คพอยท์ช่อง
ห้ามแย่งเลยใช่ไหม
ยี่สิบสาม
มานะครับวันนี้ เพิ่งโพสไปสามคลิปเอง
ตรงกับผู้สนับสนุนหลายๆท่านนะครับวันนี้ มีกิจกรรมคอนเสิร์ต
ไปรับคูปองก่อนนะคูปองแล้วก็ไปก็สแตมป์ตามจุด
หมอลำซิ่งบางปอทำนองขอนแก่น รวมกับหมอลำไอดอลซอง ในอีกสักครู่นะครับก็จะเข้าสู่ระดับพิธีการก่อนที่
เราก็มานะครับมา
จะได้เข้าสู่การแสดงอย่างเต็มรูปแบบกับลูกหลานในค่ำคืนนี้
ก็มา ฟังหมอลำด้วยกันนะครับวันนี้ ไม่เคย ฟังไม่ค่อยเป็นนะครับแต่จะมาเต้น
วันนี้ฟรีตลอดทั้งงานครับแต่ว่าท่านมีการลงทะเบียนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ภายใน
แต่ของกินก็ค่อนข้างเยอะนะครับซ้ายมือขวามือนะครับผมก็เยอะมาก
ซึ่งของรางวัลมีไฟพัดลมแจกหนึ่งรางวัลแล้วก็ทีวี
ทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์ เสื่อ
อีสานนครศรีถือว่าเดินทางในปีที่สาม
แอล อีดีเป็นรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลเออใครอยากได้ทีวีไปประดับบ้านเออไปใช้งานที่บ้านนะคะต้องลงทะเบียน
นะครับ กับหมอลำไอดอลแล้วนะครับในเรื่องรวมเอากับ ทำการแสดงอยู่ที่เวทีตรงนั้นก็
ก็
ลุ้นรับของรางวัลก่อนเท่านั้น
เป็นเป็นไฮไซเดอร์ครับในเรื่องทำการแสดงให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วอย่าลืมลงทะเบียนก่อนนะคะต้อง
ไว้
ที่นี้ผมก็ขออนุญาตนะครับแจ้งไปถึง
ลงทะเบียนก่อนเท่านั้นนะคะถึงจะเข้างานได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์นะ
นะครับทาง คณะกรรมการเลยนะครับที่จะขึ้นสู่บนเวทีนะครับผมก็ขอเรียนเชิญ
งานนี้เราไม่เก็บตังค์ไม่ต้องกลัวแต่ต้องลงทะเบียนก่อนขอแค่นี้เลยขั้นตอนง่ายๆ
ก็
ท่านรองผู้กำกับการ
สามารถสอบถามกับพี่ๆทีมงานได้เลยนะคะ
บังคับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครราชสีมา
หรือใครอยากจะไปสอบถามกับตัวดิฉันเองก็ได้
นะครับพันตำรวจเอก
นะคะสามารถตอบได้หมดเลยแนะนำให้ได้ด้วยลงทะเบียนก่อนนะจ๊ะแม่นะคะขอบัตรลงทะเบียนก่อนได้เลยนะคะ
ฉัตรวัฒน์นะครับวงว่า และนะครับ ท่านนายกองค์การ
เราก็
งานนี้ค่ะต้องขอบคุณ
บริหารส่วน
พร้อมกันยัง
ผู้ใหญ่
ตำบล
ครับตอน
ใจดี
สูงเนิน
นี้หน้า
ด้วย
นะครับ
เวทีเราก็จะ
ไม่ว่าจะเป็น
ท่าน
สนุกสนานกัน
แลคตาซอยนะคะหรือว่ายำยำและ
รัชกิจนะครับ กาดสูงเนินนะครับช่วงนี้ผมก็อนุญาตให้ขอเรียนเชิญ
ขอ
ทั้งสองท่านแล้วก็
เราไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรา
คณะทีมงานผู้ติดตามนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ขึ้นบนเวที
มากับผู้หลักผู้ใหญ่ เรามากับผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ที่จะนะครับแจ้งวัตถุประสงค์แล้วก็
ได้ได้เลยตอนนี้
กล่าวต้อนรับใน
นี่ครับ
แล้วก็กล่าวเปิดในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับท่านนะครับ
บรรยากาศรอบๆครับเนี่ย
ขึ้นสู่บนเวทีลูกหลานอีสานนครศิลป์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
สำหรับตอนนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมจากบูธกิจกรรมของยำยำนะคะก็สามารถมาต่อแถวค่ะขอร่วมกิจกรรมแล้วก็ปั๊มในส่วนของตัวเลขได้นะคะอย่าลืมนะคะถ้าปั๊มไม่ครบนะคะจับมาเป็นชื่อท่านก็จะถูกสลักสิทธิ์ทันทีแต่ช่วงนี้ค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังต่อแถวอยู่สามารถปัดแถวด้านนี้ได้นะคะ
ตอนนี้นะครับ ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเข้าไปในงานได้แล้ว นะครับผม แล้วก็เราเข้าไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับว่าเป็นยังไงก็ค่อยออกมานะครับ นี่คือ กำลัง รางวัลด้วยนะครับ
ลูกค้าปัดแถวมาด้านนี้ได้นะคะจราจรจะได้ไม่ติดขัดนะคะอ่ะต่อไปบูธสุดท้ายกับผู้ใหญ่ใจดีของเรา
อันนี้หยอดได้เลยใช่ไหมครับ โอเค
Fresh and Soft นะคะซึ่งวันนี้ Fresh and Soft ค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มและซักผ้านะคะก็มีในส่วนของทั้งของแจกของแถมนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆที่อยากจะมอบให้กับชาวโคราชอำเภอสูงเนินทุกท่านได้เป็นเจ้าของการรวมไปถึงค่ะบูธนี้ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษที่อยากจะมอบนะคะไม่ว่าจะเป็นของรางวัลนะคะหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่อยากจะมอบให้กับชาวโคราชทุกๆท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาลงทะเบียนแล้วนะคะยังทำตามกติกาไม่ครบรบกวนนิดหนึ่งนะคะไล่ให้ครบทั้งสามบูธด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะต้องขออนุญาตส่งต่อให้กับผู้เชี่ยวชาญทาง
นี่ก็คือ ได้แล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการล้อมอยู่นะครับผมแล้วก็ เราก็ มาชมก่อนนะครับชมบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนนี้ คือคอนเสิร์ตหมอลำนะครับตอนนี้คือ เรามาดู หมอลำไอดอลนะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆยังเข้าไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็กำลังจะทยอยเข้ามากันนะครับ แต่ว่า
Fresh and Soft ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ
เราก็ มา ก่อนสั่กแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อย
ม ว่างไหมเอ่ยแอบแอบดูนิดนึง
คนเต้นหน้าหน้าห้าง
น่าจะไม่ว่างเดี๋ยวไม่เป็นไรก็ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านเล็กน้อย
หน้าห้างหน้าห้าง
ขออนุญาต
เจ้าของพื้นที่นะครับตลาดโตโต้ของเรา นะครับที่ให้เกียรติให้โอกาสให้ใช้สถานที่ในครั้งนี้พร้อมด้วยทีมงานคณะผู้จัดนะครับวันนี้เราก็มีเก้าอี้บริการ นะครับสีเขียวๆเนาะท่านใดที่ไม่มีเสื่อมาปู นะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆไว้รอต้อนรับทุกๆท่านแล้วก็กิจกรรมดีๆวันนี้มีของแลกแจกมากมายนะครับอยู่ทางบูธข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นยำๆนะครับและตะซอยเฟสแอนด์ซอฟนะครับแล้วก็อีกหลายๆบูธนะครับที่ ร่วมกิจกรรมข้างหน้านะครับช่วงนี้ผมก็ใคร่ขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านประธานแล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่นะครับ
มาที่มาแบบเล็กๆน้อยๆจะได้รับเป็นไม้ดีพาแบบนี้กลับบ้านไปด้วยยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะคะสำหรับกิจกรรมของทางเฟสแอนด์ซอฟค่ะ
เข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยเข้าไปตอนแสดงกันนะครับผมตอนนี้ก็ เดินเก็บบรรยากาศรอบๆกันนะครับรอบๆงาน ก็
ขอบคุณเฟสแอนด์ซอฟนะคะสำหรับท่านใดที่น้ำยาซักผ้าหมดปรับผ้านุ่มหมดนะคะดิฉันเชื่อว่าบูธนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะนอกจากราคาจะประหยัดแล้วนะคะกลิ่นหอมของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆและที่สำคัญ
อันนี้คืออะไรครับ นี่ครับ แลคตาซอยอร่อยมาก ก็ ทุกคนก็ เยอะมากเลยนะครับวันนี้ คนที่มาสนุกด้วยกันวันนี้
หอมชื่นใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งซักแล้วก็ปรับนะคะมีกลิ่นหอมทุกๆตัวด้วยและที่สำคัญวันนี้เขามีโปรสุดพิเศษใครที่อยากได้ตะกร้าผ้าใหม่ซื้อครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากเฟสแอนด์ซอฟค่ะรับฟรีทันทีตะกร้าผ้าใบใหญ่พร้อมกับล้อลากในตัว
ก็ ผมก็เข้าไปแล้วครับมีสแตมป์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ หากับแก้มก่อน นี่ก็แลคตาซอยนะครับ
รวมไปถึงค่ะเก้าสิบเก้าบาทค่าสูตรได้เลยนะคะแจกฟรีทันทีไม้หนีบผ้านะคะสุดน่ารักจากเฟสแอนด์ซอฟขอบคุณเฟสแอนด์ซอฟค่ะ
อร่อยอร่อยครับแลคตาซอย นี่ก็เดินหาอะไรกินก่อนนะครับผมเพราะว่าจะได้มีแรงเต้นกับเขา
นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะนะคะเป็นผู้สนับสนุนใจดีหลักของเรานะคะทั้งสามบูธกิจกรรมที่อยู่ภายในงานหมอลำไอดอลนะคะช่องเวิร์คพอยท์ยี่สิบสามร่วมกับอีสานนครศิลป์นะคะเหมือนเดิมค่ะเราประจำการอยู่ที่สุดท้ายและกับโคราชบ้านเรานะคะตลาดโตโต้สูงเนินค่ะมาเจอกับพวกเราได้นะคะ
ของขายเยอะมาก ตอนนี้กำลังหาของกินอยู่ ไม่รู้จะกินอะไรดี ฝั่งนี้ก็มีของขายเยอะเลยนะครับผมก็ต้องเดินหาอะไรกินก่อน เราจะได้มีแรง สนุกกันนะครับคืนนี้ ข้าวโป่งเราอยู่ไหนเดินหาข้าวโป่งกันเด้อเนี่ย มีหม่ำด้วยนะครับแล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็มีแมลงแมลงเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ก็เพื่อนๆเขาก็ มากันเยอะนะครับผมของขายก็เยอะด้วย แต่คืนนี้น่าจะสนุกกันนะครับขอสังเกตดูแล้ว ข้าวโป่งเดี๋ยวค่อยซื้อครับตอนตอนขากลับ ตอนนี้ไม่ซื้อแล้วซื้อขากลับดีกว่า ทุกคนก็เตรียมพร้อมกันละเตรียมพร้อมจะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับคืนนี้สตรอเบอรี่ก็มี ส่วนมากที่เน้นก็คือมีพวก ของเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ทั้งของเล่นและของกินนะครับผม ก็เดินไปก่อนแล้วกันเรา อืม นี่ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นห้องเนื้อย่างนะครับผม โอเค วันนี้ก็ หาแล้วแล้วเราค่อยเข้าไปแล้วกัน หาของกินก่อน นี่นะครับผัดหมี่โคราชนะครับ วันนี้ อร่อยมากเลยครับนี่ห่อยี่สิบห้าบาทนะครับผมแต่ว่าถ้าใส่กล่องนี่ สามสิบห้าบาทนะครับ เพื่อนมาฟังหมอลำก็มากินเลยนะครับผม ครับผม